สวัสดีครับ สวัสดีอำนาจเจริญวันนี้ น้องมิ้วพิธีกรสาวของเรานะครับ ก็ได้รับเกียรติจากท่านพ่อเมือง คุณสุทธินันท์บุญมีผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ มานั่งรับลมชิวๆริมแม่น้ำโขงกันครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แถมท่านพ่อเมืองของเรานะครับ ก็จะได้มาแนะนำสถานที่เที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นออเดิร์ฟให้กับพิธีกรสาวของเราอีกด้วยละครับ แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นนะครับ ไปคุยกับท่านพ่อเมืองอำนาจเจริญ พร้อม ๆ กับพิธีกรสาวของเรากันเลยดีกว่าครับ
นะครับ อำนาจเจริญของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ 75 ครับเราแยกตัวมาจากจังหวัดอุบลราชธานี การคมนาคมของเราเนี่ยสะดวกมาก ถ้าเรามาเครื่องบินเนี่ยเราก็สามารถที่ลงอุบลราชธานี แล้วก็ต่อรถ
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะเป็น4เลนหมดแล้ว ปีนี้เราจัดกิจกรรมอยากจะให้นักท่องเที่ยวพี่น้องทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับทุกคนต่างชาติเนี่ยได้รู้จักอำนาจเจริญมากยิ่งขึ้น
ก็คือเหมือนเป็นการเปิดบ้านเปิดเมืองเชิญชวนคนในประเทศทั้งต่างชาติให้มาเที่ยวมากขึ้น
เปิดเมืองครับ ใช่ ก็ในประการแรกที่เราทำก็คือโครงการเปิดจวนชวนเที่ยว เก็บตะวันรับดาว รับอีเกิ้ง
ค่ะ
เราสามารถวางเต็นท์ได้ประมาณ 80 เต็นท์มาปีนี้เราก็ได้รับพระมหากรุณาเป็นอย่างสูงยิ่ง จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ค่ะ
สยามกุฎราชกุมารนะครับพระองค์ท่านพระราชทานถ้วย
ค่ะ
ซึ่งเราจะจัดแข่งนะครับออฟโรด ชิงถ้วยของพระองค์ท่าน ต่อจากนี้ไปแล้วก็อาจจะจัดมอเตอร์คอร์สเก็บคะแนน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำรวมทั้งเราปั่นเปิดเมืองอำนาจเจริญ
ค่ะ
รวมทั้งเราประกวดภาพ เรามีพระเหลาเทพนิมิตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระที่มีรูปร่างงดงามมากๆ จนได้ฉายาว่าเป็นพระพุทธชินราชของอีสาน พระฤทธิ์ลือชัย ถ้าใครได้มีโอกาสมากราบไหว้มาขอพรจากท่าน
ค่ะ
เพราะว่าท่านตั้งอยู่ที่วัดอำนาจ บ้านอำนาจตำบลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ แล้วก็จังหวัดอำนาจเจริญ 5 อำนาจ
อย่างนี้ก็แปลว่าคนส่วนใหญ่ที่มาขอพรนี่จะต้องขอเรื่องอำนาจบารมีอำนาจเจริญเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมืองที่นอกจากมาท่องเที่ยวแล้วก็มาทำบุญได้ด้วยค่ะ
ได้ถ้าเป็นทัวร์ธรรมะนี่ผมว่าเหมาะสมมาก อำนาจเจริญของเราเนี่ยเรามีโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยที่อำเภอพนา ผมเปรียบเทียบเหมือนกับอภัยภูเบศรบ้านเราก็พื้นที่ของเราประมาณ 60% กว่าเนี่ยเป็นพื้นที่การเกษตรทั้งหมด ไม่อยากจะบอกว่าอำนาจเจริญเนี่ยข้าวเราดีกว่าจังหวัดอื่น แต่เราพูดในข้อเท็จจริงว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ที่เส้นรุ้งเส้นแวงนะครับ ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลมันเหมาะสมกับอากาศ เวลาไปหุงเม็ดเราเนี่ยก็จะขยายตัวยาวขึ้นมากลิ่นหอมเหมือนกับดอกมะลิธรรมชาติ เรามีรางวัลการันตีทุกปี
มีรางวัลการันตี
ในระดับประเทศนะ แล้วก็นอกจากนั้นเรียกว่าเป็นบ้านหมอลำก็ได้ เป็นบ้านศิลปินก็ได้
บ้านหมอลำ มีศิลปินที่มีชื่อเสียงมีเช่นใครบ้าง
ครูสลาคุณวุฒิ
เรียกได้ว่าจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมศิลปะวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ อ่า อ่า ครับ
ธรรมชาติก็มีค่ะ
ที่เรามองเห็น
ที่เรามองเห็นกันอยู่ตรงนี้ด้านหลังก็สวยงามนะริมแม่น้ำโขงอำนาจเจริญเนี่ยมีสมญานามที่คุณพ่อตั้งให้ว่า
ครับ ครับ
small and beautiful จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะ
เอาล่ะครับจะจิ๋วและก็จะแจ๋วยังไงนะครับจากนี้ไปคงต้องเป็นหน้าที่ของพิธีกรสาวของเราแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของสวัสดีอำนาจเจริญกันแล้วล่ะครับขอลาไปด้วยภาพความประทับใจน่ารักน่ารักของพ่อเมืองอำนาจเจริญกับพิธีกรสาวของเราแต่จะเป็นความน่ารักแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับแต่สำหรับตอนนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วล่ะครับสวัสดีอำนาจเจริญครับ
น้องมิวเห็นไหมครับเนี่ย เขากำลังรำสนุกสนานกันอันนี้เป็นรำภูไทยเขาเอาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมตั้งแต่ปู่ย่าตายายขึ้นมานะครับเมื่อมีงานอันที่เช่นงานไขประตูเล้าซึ่งเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวได้แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีการรำสนุกสนานกันเดี๋ยวเราไปรำไหมฮะ
อ๋อ เดี๋ยวหนูไปรำมั่วนะเดี๋ยวเขาว่า
ได้ไม่เป็นไรครับรำยังไงก็ได้
ต้องทำตามนะคะเนี่ย
ต้องทำตาม
<laughs>